สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้ก็ยังยืนเล่นชิวๆอยู่นะคะ เพราะว่าคนขับรถของเรายังไม่เสร็จภารกิจนะคะ งอกงอกแงกแงกสงอกสงแงกอยู่นะคะ ตอนนี้เราจะแนะนำนะคะ นี่คือ นานาเจ้าของร้านอาหารอ่าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตไทยที่ไม่หน่อยไปถ่ายคลิปนะคะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้ก็ฝากและแนะนำตัวไปเลยค่ะ ชื่อคลิปเอ่อชื่อช่องวังคะ
ค่ะ ชื่อช่องนะคะ อ่า กินเที่ยวตามสไตล์วิภาดาค่ะ
พิมพ์เป็นภาษาไทยอยู่ใน YouTube เจอแน่นอนค่ะ เป็นช่องของมูมีหน่อยเองนะคะ อยู่ด้วยกันแต่ว่ากับการนำเสนอมุมมองบ่เหมือนกันหรอกค่ะ ก็อยากให้มีช่องทางหรือว่าแนวเลือกให้สำหรับคนที่เบิ่งนะคะ ช่วยเข้าไปดูกดไลค์กดแชร์นะคะ
ค่ะ
กดติดตามให้กำลังใจมูมีหน่อยนะคะ
ค่ะ ฝากด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ไปไหม
อะไรของพวกมึงวะเนี่ย ขอฝากช่องของนานาไว้อีกคนนึงนะคะ เป็นออมอกความใจเป็นหมูก็ก็ไม่น้อยละค่ะอีร่วมกันบ่ต้องคิดอย่างหลายนะคะ พี่น้องกดไว้กดติดตามไว้ก็ดีเพราะพี่น้องก็จะได้เห็นมาเออมุมมองในการนำเสนอการอยู่ประเทศสวีเดนนี่ แต่ละคนแต่ละครอบครัวบ่เหมือนกันเนาะค่ะ แต่ละสถานที่นะคะ ถึงสถานที่เดียวกันก็ยังแนะนำบ่เหมือนกันนะคะ ก็ฝากไว้สำหรับ นานาวิภาดานะคะ กินอะไรวะ
แม่ใหญ่น้อยจะติดปาก <laughs> กินเที่ยวตามสไตล์วิภาดา
ลืมชื่อนะ กินเที่ยวตามสไตล์วิภาดาเป็นคนตั้งชื่อช่องเขาเองแหละค่ะ แต่ลืมค่ะ
แม่ใหญ่น้อยติดปากนานา
เออละเออเออติดปากว่าหน้าหน้าเพราะเออหน้าหน้าละเออแต่หน้าหน้าเนาะร้านซุปเปอร์มาร์เก็ต
ตัวเองยังติดปากชื่อนานาตัวเองเลย
เออ นานาอยู่เรื่อย กินเที่ยวตามสไตล์วิภาดานะคะ พิมพ์ไปใน YouTube เจอกันแน่นอนค่ะ ฝากไว้ก็อีกหนึ่ง ผู้ที่นำเสนอผลงานในข้างหน้านะคะจังไดกะฮักไม่น้อยกับแบ่งปันไปหาหมู่ไม่น้อยน้ำเนาะค่ะ การนำเสนอรูปแบบแตกต่างแน่นอนนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แฟนคลับแม่ใหญ่น้อย
มาถ่ายอะไรชลยา
<laughs> ถ่ายแม่ใหญ่น้อย
รักนะเจิบเจิบ โอ้ยมึงรอนานปานนี้กูก็ยิ้มแห้งนะบ้าเอ้ย โทรศัพท์มึงรุ่นไหนวะ รุ่นรอจังหวะ
แล้ว พี่น้อยอย่าไปเชื่อให้มันถ่ายนะ เพราะว่ามันใส่แว่นมันมองไม่เห็น
พรุ่งเออ แล้วพรุ่งนี้กูจะได้ไหมลูก
เหมือนไปเที่ยวฟิน
สรุปแล้วมึงมองไม่เห็นแล้วมึงจะใส่แว่นดำหาหาหาอย่าง
เหมือนเหมือนไปเที่ยว ไปเที่ยวฟินแลนด์อ่ะเจียมกดให้หน่อยไหนมันกดตัวไหนก็มึงใส่แว่นทำไมล่ะมันก็มองไม่เห็นสิ
บ่แน่นะคะ อาจจะเห็นพวกเขาอาทิตย์หน้าอยู่ที่เยอรมันนะคะ เดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวไม่แน่อาจจะไปเยอรมันกับเรากับกลุ่มเราอีกหนึ่งครั้งนะคะ เดี๋ยวจะให้คำตอบแล้วก็จะออนสดบอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ว่าคำตอบคืออะไรเนาะค่ะ ขอถามพญายก่อนนะจ๊ะ
ค่ะ จ้ะ
เพราะว่าหากระเป๋าเงิน
อยากให้ไป อยากให้ไปด้วย
หาตู้เอ ที เอ็ม อยู่ เอาง่ายๆหาตู้ เอ ที เอ็ม อยู่พี่น้อง ไอ้มันยังเฮ็ดหยังน่ะสองคนน่ะงงงงงงง ไอ้นั่งเฝ้ากันอยู่ตั้งนานมึงก็ไม่ทำกันเนาะ กูละนายอีอังก้าอีกแล้ว
เออ
เดี๋ยวจะมีช่องอังก้าแล้วนะคะ เดี๋ยวฝากช่องอังก้านะคะ อังก้ากำลังเรียนรู้อยู่ อังก้ากำลังงมโทรศัพท์อยู่
เราใหญ่น้อย สวัสดีครับก่อนเดี๋ยวสวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นไหม
สวัสดีครับ ไทยภาษาไทยสวัสดีครับ
Kan du säga สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Kan du säga สวัสดีครับ
Ja, jag kan.
Kan du säga
สวัสดี
<laughs> สวัสดีครับ
Bra เฮ้เข้าไปกันต่อนะคะได้รักแต่แต่จ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ
สอนง่ายจังฝรั่งสองคนนี้